กำลังฮิตกันมากนะฮะ คือมันญี่ปุ่น แต่ราคาค่อนข้างสูงใช้ได้นะฮะ โลหนึ่งหกสิบห้าบาท มีประมาณสี่ห้าหัวห้าหัวห้าหัวหกสิบห้าบาทเลยนะ มันเนี่ยเราทำได้หลายเมนูนะฮะ จะเป็นนึ่งก็ได้ เป็นอบก็ได้ เป็นต้มก็ได้นะฮะ ถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย คุณแม่ผมทำให้ทานก็จะเป็น มันต้มกับขิง อร่อยมาก คือมันของไทยใช่ไหม เราก็มาต้มกับขิงมันก็จะหวานหวานเผ็ดๆด้วยนะ แอบมีเผ็ดจากขิง นิดหน่อยนะฮะ อร่อยมาก ทีนี้เด็ก เด็กรุ่นหลังก็จะไม่ค่อยชอบทานกันหรอก ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไปซื้อมันญี่ปุ่นมา ซื้อมันญี่ปุ่นมาโลหนึ่ง เขาบอกว่าหวาน หวานมากเลย ถ้าหวานเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลใช่ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะหวานเกิน เขาบอกมันญี่ปุ่นมันหวาน แต่เรามาลองดูกันครับ ว่ามันหวานจริงไหม ถ้ามันหวาน จริงเราก็แค่ ต้มใส่เกลือ เดี๋ยวเราไปลองทำกันครับ มื้อนี้เราไปกิน กินมัน ติดเหงือก กินเปลือกติดฟันกันครับ ไปครับ ล้างมันให้สะอาดเสร็จแล้วก็มาต้มน้ำครับ ใส่เกลือ แล้วก็เอามันลงต้มสักยี่สิบนาทีนะฮะ มันหวานของมันอยู่แล้วนะฮะ เขาบอกว่า มันญี่ปุ่นมันหวาน เดี๋ยวลองมาดูกันครับ สักสองหัวแล้วกัน มันต้มจนเดือดนะฮะ เกล็ดน้ำมันจะมีสี ออกเหลืองๆแล้ว เนื้อเริ่มสุกนะครับ วิธีดูว่าเนื้อสุกไม่สุกดูไม่ยากนะครับ ใช้ส้อมจิ้มนะฮะ แล้วก็ดูที่สีมัน ถ้าสีเหลืองอย่างเงี้ย โอเคแหละ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันหวานญี่ปุ่น อันนี้แค่ต้มอย่างเดียวนะ ไม่ได้ ทำอะไรเลย ใส่เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวลองชิม เขาบอกว่าหวาน หวาน มันจะหวานจริงไหม โลไม่ใช่ถูกเลยโล หกสิบห้าบาท สี่ลูกกลางๆเล็กๆด้วย เอาเป็นทำนะฮะ กับ ราคาต่างกับมันของไทยมากเลย เดี๋ยวผมลอง ชิมก่อน อืม หวานจริง อร่อยมาก อร่อยเลย อร่อย เราคนกินมันอยู่แล้ว อื้อหือ แนะนำครับ อร่อยจริง มันเคย กินมันต้มมันทอดมัน บดใช่ไหมฮะ <coughs> ของไทยอ่ะ มันก็อร่อยนะ เราคนไทยจะไปปลูกของ แต่ของญี่ปุ่นมัน มันหวานข้างในเลยอ่ะ อืม มันหวานจากข้างใน อร่อยมาก อืม กินสบายเลย เป็นทั้งเปลือกเลย อร่อยมากครับ รู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวไปซื้ออีก ซื้อมา เก็บไว้ ให้เด็กทานได้ด้วย มีวิตามินนะฮะ สารอาหารเยอะแยะเลย มันเนี่ย แนะนำครับ โอเค